ข่าวมิดไนท์ที่คือฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงแข้งแมนยูถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยโพสต์สวมเสื้อทัพช้างศึกเป็นครั้งแรกเลยนะเมื่องานนี้เซวาแม็กเซจกองหน้าความเร็วสูงลูกครึ่งไทยเวลดาวยิงหมายเลขสิบเจ็ดจากสโมสรแมนยูที่มีความสูงติดระดับท็อปของผู้เล่นรุ่นเยาวชนในยุโรปในครั้งนี้โดยล่าสุดได้โพสต์ภาพบนสตอรี่เดินทางถึงประเทศไทยในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับสวมเสื้อทัพช้างศึกทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกเช่นกันเตรียมจะลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียและวันที่ สาม ถึง ยี่สิบ เมษายนที่จะถึงนี้ โดยทั้งนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภอยู่กรุ๊ป เอ ร่วมสายกับร่วมทีมกับซาอุดิอาระเบียที่เป็นเจ้าภาพอุซเบกิสถานและก็จีนโดยที่จะคัดเอาทั้งหมด แปด ทีมจากทั้งหมด สิบหก ทีมไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด ปีที่ประเทศกาตาร์และวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนในครั้งนี้นั่นเองครับอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแฟนไทยส่งแรงใจแรงเชียร์เอกนิษฐ์ปัญญาประเดิมนัดแรกบนเวที ญี่ปุ่นเอฮิเมะ เอฟ ซี พบกับทางด้านของคาทาเร่โทยามะโดยวันพรุ่งนี้นะผม สิบหก สิบหก กุมภาพันธ์เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีกทูในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เอฮิเมะ เอฟ ซี ของเจ้าวุกเอกนิษฐ์ปัญญาพบคาทาเร่โทคายามะในครั้งนี้โดยเกมเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยณสนามนิงยิเนียนสเตเดียมประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงช้างศึกยูเจ็ดปีรายงานตัวก่อนจะเข้าแคมป์ครั้งที่สามที่ระยองนะเมื่องานนี้เหล่าขุนพลช้างศึกยูเจ็ดปีเดินทางไปรายงานตัวก่อนจะเข้าแคมป์เพื่อที่จะเตรียมลุยศึกชิงแชมป์เอเชียยูเจ็ดปีซึ่งงานนี้ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีเดินทางไปรายงานตัวก่อนออกเดินทางไปเก็บตัวแคมป์ที่สามเพื่อเตรียมความพร้อมในการลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีที่ประเทศซาอุดิอาระเบียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยครั้งนี้ได้นาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อนโฆษกสมาคมและก็สภากรรมการให้โอวาทและก็ให้กำลังใจนักเตะก่อนออกเดินทางไปเข้าแคมป์ที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดระยองสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่ ยี่สิบห้า รอบสุดท้ายรุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปี จะคัดเอา แปด ทีมจากทวีปเอเชีย ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ปีที่ประเทศกาตาร์โดยทีมชาติไทยอยู่ในกรุ๊ป เอ ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย และที่เป็นเจ้าภาพนะฮะ อุซเบกิสถาน และก็ทีมชาติจีน โดยโปรแกรมฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มของทีมชาติไทย มีดังต่อไปนี้ อุซเบกิสถานพบกับทางด้านของไทย วันที่ สาม เมษายน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ณ สนามโอคาดะ สปอร์ตคลับสเตเดียม ไทยพบซาอุดิอาระเบีย เจ็ด เมษายน เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที ที่คิงฟ้าสปอร์ตซิตี้สเตเดียม และก็ไทยพบกับจีนเวลาวันที่ สิบ เมษายน เวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาที ที่โอคาดะสปอร์ตคลับสเตเดียม ทุกนัดถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook YouTube และก็ช้างศึกในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้น้องบิวผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า หลังเลี่ยงจากการซ้อมทีมชาติในครั้งนี้ เมื่องานนี้พรพิรุณพิราวันกองหลังคนสำคัญของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเข้ารับการผ่าตัดด่วนอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์โดยเป็นการใช้สิทธิประโยชน์นะฮะเบอร์จ้าจากสมิติเวชในครั้งนี้ โดยวิวได้รับอาการบาดเจ็บจากการลงฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติเมื่อช่วงเดือนที่แล้ว และในช่วงเวลาที่พักรักษาตัวก็ได้รับกำลังใจอย่างเต็มที่จากทั้งครอบครัวเพื่อนนักเตะจากทัพชบาแก้วและก็ทีมแพทย์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทั้งนี้ทีมงานข่าวนะผมขอเป็นกำลังใจให้กับน้องบิวนะฮะหายเจ็บกลับมาและก็ฟิตเต็มร้อยให้ได้รางวัลเพื่อช่วยทัพชบาแก้วลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ข้างหน้าต่อไป สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมจะแข่งขันพิงค์เลดี้คัพนะฮะ สองพันยี่สิบห้า ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอันดับที่ สิบห้า ของโลกในพิงค์เลดี้คัพ สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์พบกับทีมชาติรัสเซีย อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามฮัมริยา ซี เอส ซี Stadium วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์พบทีมชาติเกาหลีใต้ อันดับที่ ยี่สิบ ของโลก เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามฮัมริยา ซี เอส ซี Stadium และก็วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พบกับทีมชาติอุซเบกิสถาน อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของโลก เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามฮัมริยา ซี เอส ซี Stadium ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสมาคมผนึกกับทางด้านของฟีฟ่าจัดโครงการ Talent ไอ ดี สองพันยี่สิบห้า ได้โค้ชโตยร่วมค้นหาช้างเผือกในครั้งนี้ โดยโครงการค้นป่าหาช้างเผือกฟีฟ่า ที ดี เอส Talent ไอ ดี สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งเพื่อจะตามหานักเตะสายเลือดใหม่เข้าสู่ทีมชาติไทยประจำปี สองพันยี่สิบห้า โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจับมือกับสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเตรียมจัดโครงการนะฮะฟีฟ่า อาร์ ที ดี เอส นะผม Talent ไอ ดี สอง พันยี่สิบห้า โดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนานักฟุตบอลเยาวชนอย่างเป็นระบบในครั้งนี้ โดยโครงการดังกล่าวนั้นนำทัพมาโดยเคลลี่ครอสนะฮะผู้เชี่ยวชาญทางด้านพิเศษระดับสูงของฟีฟ่าพร้อมด้วยทรงยศกลิ่นศรีสุขผู้ในการเทคนิคของสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย และก็โค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย หัวหน้าคณะคัดเลือกผู้เล่นเยาวชนโครงการ Talent ไอ ดี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอันนี้ตารางกำหนดการคัดเลือกฟีฟ่า ที ดี เอส นะฮะ Talent ไอ ดี สองพันยี่สิบห้า เลกแรกมีดังต่อไปนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะผมโรงเรียนพระพรียานิวครองหินวิทยาจังหวัดปัตตานี ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์มทางด้านของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่จังหวัดกระบี่วันที่หนึ่งและก็สองมีนาคมศูนย์พัฒนาศักยภาพการกีฬาฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงธนบุรีกรุงเทพมหานคร แปด มีนาคมพิทสเตเดียมจังหวัดหนองบัวลำพูน เก้า มีนาคมนครราชสีมา สิบห้า มีนาคมโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจังหวัดชลบุรี สิบหก มีนาคม พี ที ประจวบ เอฟ ซี Training Center จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยี่สิบสอง มีนาคมเชียงใหม่ ยี่สิบสาม มีนาคมและพิษณุโลกนะฮะสำหรับการค้นหาป่าช้างเผือกภายใต้โครงการ F FIFA ที ดี เอส Talent ไอ ดี จะจัดขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมเพื่อจะคัดเลือกนักฟุตบอลเยาวชนที่เกิดในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้ง สิบ โซนภูมิภาคที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นจะเก็บตัวคัดเลือกในรอบประเทศทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน เพื่อจะคัดเลือกนักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติเยาวชนรุ่น ยู สิบหก ปี หรือว่ารุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี เพื่อเตรียมแข่งขัน สอง รายการก็คือ รายการ เอ เอฟ ซี อาเซียนคัพ ยู สิบเจ็ด ปี Qualification เพื่อเป้าหมายสู่ FIFA World Cup ยู สิบเจ็ด ปี ในปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้กันต่อไปนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ที่มาพร้อมกับทางด้านของทางสมาคมที่จัดให้เลยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าอีซังบอลเปิดเผยหลังเกาหลีใต้ชุด ยู ยี่สิบ ปีเอาชนะซีเรียไปแบบบุดหวิดในครั้งนี้กุนซือทีมชาติเกาหลีใต้รับว่าดาวรุ่งบางคนยังขาดประสบการณ์หลังเกือบจะพลาดท่าในเกมประเดิม ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอีซังบอลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเกาหลีใต้รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเปิดเผยหลังเกมที่เอาชนะทีมชาติซีเรียไปได้ ยู ยี่สิบ ปีไป สองต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีรอบสุดท้ายกรุ๊ปดีนัดแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยในเกมเกมนี้เกาหลีใต้ชุด ยู ยี่สิบ ปีนะฮะได้ประตูขึ้นนำไปก่อน สองต่อศูนย์ จากชินซองนาทีที่แปดและก็แบ็กมินกาโยนาทีที่ ยี่สิบสามแต่ในช่วงครึ่งหลังซีเรีย ยู ยี่สิบ ปีพยายามจะฮึดไล่ขึ้นมาก่อนจะได้หนึ่งประตูจากอารันอัฟดี นาทีที่ หกสิบ และก็ได้ไม่ทันจบเกมเกาหลีใต้เอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง หลังจบเกมอีซางบอลก็ได้กล่าวว่านักเตะยังคงอายุน้อย พวกเขาจึงรู้สึกประหม่าเนื่องจากว่านี่เป็นเกมแรกด้วย เราจึงต้องมาดูกันนะว่าพวกเขาจะตอบสนองอย่างไร เพื่อที่เรานั้นจะได้เตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็น ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ